สวัสดีครับพวกเราสองคนเช่นเคยนะฮะกับผมฟีรัตนนท์และก็คุณปูนทัศนียานะครับผมในรายการคมชัดลึกบันเทิง
สวัสดีค่ะ
Special ฮะ
ค่ะก็กลับมาอัปเดตข่าวสารแวดวงคนบันเทิงนะคะว่ามีเรื่องอะไรแซ่บๆมันๆบ้าง
ถูกต้อง เริ่มกันที่เบรกแรกเลยครับผมกับบันเทิง On Stage วันนี้มีข่าวแซ่บๆมาฝากกันเช่นเคยฮะ ถูกจับตามองและวิจารณ์กันสนั่นอยู่แล้วครับสำหรับกรณีของเด็ก สิบหก ขับรถหรูฝ่าไฟแดงชนหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีจนเสียชีวิต เมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนปีที่ผ่านมา แต่ทว่าเด็กผู้ก่อเหตุนั้นได้เคลื่อนไหวโพสต์โชว์ประกาศนียบัตรผ่านการคัดเลือกเป็นนักกีฬาเทนนิสเยาวชนทีมชาติไทย ลงใน Instagram จนเกิดการวิจารณ์ทำให้เด็กผู้ก่อเหตุนั้นได้ถอนตัวจากเทนนิสเยาวชนทีมชาติไทยไปแล้ว แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงง่ายๆครับ เพราะว่าบอมธนินได้ออกมาทวิตข้อความระบุเกี่ยวกับสมาคมเทนนิส โดยเจ้าตัวระบุอย่างนี้ครับว่า เห็นคนพูดถึงสมาคมเทนนิสกัน ผมเล่นและแข่งเทนนิสมาตั้งแต่ สิบ ขวบ คันปากจังเลย อยากพูดความจริง บอกเลยว่าเรื่องแซ่บกว่าที่คุณคิด และโยงไปถึงทำไมเทนนิสไทยย่ำอยู่กับที่ แฮชแท็กสมาคมเทนนิส บอมยังเขียนต่ออีกครับว่า ถ้าคนที่มีฝีมือที่สุดได้โอกาสไปแข่งที่ต่างประเทศ ก่อนเด็กเส้น วงการเทนนิสไทย ไปได้ไกลกว่านี้แน่นอน วงเล็บเป็นมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งจะเป็นด้วย ขณะที่ทางทีมคมชัดลึกนั้นได้ประสานติดต่อไปยังสมาคมเทนนิสประเทศไทย ได้ให้ข้อมูลว่าทางผู้ใหญ่ในสมาคมเองได้รับทราบข้อมูลต่างๆทั้งหมดแล้ว แต่เนื่องจากขณะนี้ทางสมาคมเทนนิสเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันเทนนิสไทยแลนด์โอเพ่นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่ จึงขอทุ่มเวลาให้กับการทำหน้าที่ตรงนี้ให้ผ่านไปก่อน และคาดว่าจะออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวอีกครั้ง
พอมาถึงช่วงที่สองนะคะกับคนดัง on stage ค่ะบอกว่า exclusive สุดๆเธอฉันไปเจอพี่หนุ่มกรรชัยมา
โอ้ย อุ๊ย อุ๊ย แก๊งบ้านนี้บอกเลยว่า ปอร์เช่นี่คือมีแต่คนดังระดับซุปตาพระเอกทั้งนั้นเลย
อ๋อ และดิฉันนะคะได้ไปล้วงความลับความฝันของพี่หนุ่มด้วย
เออ
ว่าทำไมพี่หนุ่มนะคะถึงชอบพอร์เช่
อ่า
และรถที่เขารักมากที่สุดเนี่ยคือรุ่นอะไรบอกเลยว่าคลาสสิกมาก
อืม
จริงๆเป็นคนที่ชอบ Porsche มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเพราะว่าครอบครัวพี่เองอะก็คือแบบวนเวียนอยู่กับ
ค่ะ
Porsche เนี่ยแหละเพราะว่าชอบแล้วก็ตอนที่เห็นพ่อใช้ก็รู้สึกว่าอยากได้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งต้องมีเป็นของตัวเองก็เลยทำงานเก็บตังค์อะไรก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ที่ขับมาวันนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็น Targa Heritage นะฮะเป็น เก้าเก้าสอง เมื่อก่อนพี่ก็มี Targa
ค่ะ
ที่เป็น เก้าเก้าสอง เหมือนกันแต่พี่อ่ะไปเจอ Heritage คันนี้แล้วพี่รู้สึกว่ามันเป็นรถมีเบอร์ ก็คือเป็นรถที่เป็น
อืม
rare แล้วก็คือเขาก็จะเก็บกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่รู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าเราจะเราจะเก็บรถ Porsche อะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยากเก็บที่มันแบบมันมันมันพิเศษหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะมันแบบ limited หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
กลับมาสู่ช่วงเบรกที่สามกันดีกว่าครับผม กับนี่เลยฮะเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับเรามาอัปเดตเรื่องราวของกติกา
จริง
งานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดของเราครั้งที่ สิบเก้า กันหน่อยเพราะหลายคนถามกันว่าเอ๊ะกติกาสามช่องทางเขาทำยังไงกันบ้างพี่ปูน
ค่ะ ทำยังไงกันบ้างนะคะมาเริ่มกันที่ช่องทางแรกนะคะสำหรับเว็บไซต์
อืม อืม
Award นะคะ คือคมชัดลึก ดอท เน็ต เนี่ยสามารถโหวตได้ สิบ นาทีต่อหนึ่งครั้ง
แล้วถ้าเกิดคนไหนที่ไม่ทันใจนะฮะมาที่ช่องทางที่สองของเรานะครับผมนั่นก็คือผ่านทาง
ค่ะ
Facebook คมชัดลึกอวอร์ดนั่นเอง
อืม
อันนี้เนี่ยเราให้กดอีโมจิ
อ๋อ
รูปแบบไหนก็ได้ภาพขึ้นหน้าจออยู่แล้วนะครับหนึ่งภาพต่อหนึ่งอีโมจิจะเลือกแบบไหนก็ได้
ค่ะอืม อ๋อ อ๋อ แล้วแต
ถูก่ต้อง
อ๋อมาช่องทางที่สามนะคะสำหรับ
อ่า
เอส เอ็ม เอส ค่ะส่งมาที่
นี่
สี่หกสี่ สองเก้าเก้าเก้า นะคะครั้งละ
ฮะ
หก บาทนะคะ รวมกัน หนึ่ง คะแนนพวกเธอ ถ้าเกิดเป็น
อืม
Big Vote นะคะ เป็นเอส
เออ
เอ็ม เอส Big Vote ส่งมาที่
อ่ะ
สี่หกสี่ สองเจ็ดแปดเก้า ครั้งละ สามสิบบาทแม่
อ่ะ
หก คะแนนพิมพ์
โอ้โห
เค เอ หนึ่ง ขีด เค เอ เจ็ด เว้นวรรคนะคะ ตามด้วยชื่อศิลปินนักแสดงละครซีรีส์ที่คุณผู้ชมนะคะ ต้องการโหวตค่ะ
หลายคนถามว่าสามช่องทางพี่ปูน
จ้ะ
สามช่องทางคิดคะแนนยังไงอ่ะบอกง่ายๆตรงนี้เลยทางหน้าจอครับผม
คิดยังไง ค่ะ
เว็บไซต์เนี่ยเราคิดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
เอส เอ็ม เอส และก็ เอส เอ็ม เอส Big Vote นะฮะคิดที่
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วน อีโมจิผ่านทาง Facebook เนี่ยคิดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วทั้งสามช่องทาง
อ๋อ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นแล้วใช่ไหมว่าช่องทางไหนคือคะแนนเยอะสุด
อ๋อ เออฉันฉันจะเป็น big โหวตเพราะว่าแบบฉันแบบรวยอ่ะเพราะฉันขับปอร์เช่ไง
อืม เออ เออแล้วก็ฟินฟินฟิน
เป็นฟินเออ
<laughs> อ่ะไปลุ้นกันได้นะครับผมว่าใครจะได้คว้ารางวัลอันทรงเกียรติของเราไปครองวันที่ยี่สิบแปด
ค่ะ
มีนาคมนี้
ใช่แล้วก็วันนี้นะคะเราสองคนค่ะอุ้ยหมดเวลาแล้วเนาะเมาส์กันเพลินไปหน่อยอืมไปหาพิธีกรทั้งสองคนเลยค่ะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีจ้า
จ้า อืม ครับผม บ๊ายบายจ้าขับปอร์เช่แล้วก็ฟินฟินฟิน
ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน